ไม่ได้ขึ้นมาเล่น Joyliday Fashion Island นานเลยนะคะ วันนี้ก็ขอเล่นกูฟี่ตู้นี้หน่อย ก็ได้พอประมาณแหละ เดี๋ยวลงไปเล่นบัดดี้แลนด์กันต่อนะคะ วาร์ปลงมาที่บัดดี้แลนด์ชั้นหนึ่งฝั่งบิ๊กซีแล้วค่ะ วางตุ๊กตาเยอะๆยั่วแบบนี้เดี๋ยวต้องลองสักหน่อย นี่ก็ลองลากจากตัวไกลๆเข้ามาให้ใกล้ปล่องก่อน อุ๊ย ตัวนี้ขาแอบแย่ปล่องแล้ว จะได้เลยไหมนะ โอ้โห จบข่าว ขาก็เหวี่ยงไม่ได้ ทีนี้เลยเล่นมั่วไปหมดเลย เอ้า แต่ตัวนี้ก็ใกล้ปล่องสุดแล้ว ลองทิ้งเครนอีกรอบ เออ พอแล้ว ย้ายตู้ก่อน หัวจะลุกเป็นไฟอยู่แล้ว ตัวนี้อยู่บนแถมมุมนี้อีก วางยั่วมาก เอาละลงแน่ มะ อ้าว ไม่คิดจะเดินสักหน่อยนึงเหรอ เอ๊ะ หรือว่าตู้นี้ต้องกดงับจังหวะสอง ฮึบ เออจริงด้วยอ่ะ คิตตี้ตู้นี้ก็น่ารักจัง ตัวใหญ่ด้วย เดี๋ยวลองดูดีกว่า ถ้าพลาดปล่องขนาดนี้แล้วไม่น่าจะพลาดแล้วล่ะ โอเค เก็บของกลับกันดีกว่า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ